วันนี้ClubCharge เรามารีวิวของแปลก วันนี้เราจะมารีวิวขับรถเมล์ไฟฟ้ากันนะครับ เกียร์เป็นแบบลูกบิดเรียกว่าใครขับรถเกียร์ออโต้ก็สามารถขับได้ มีจอดิจิตอลแสดงสถานะต่างๆ แล้วก็มีพวกแผงควบคุมพวกไฟพวกประตูครับ ส่วนเบรกมือก็จะอยู่ตรงนี้ครับ เป็นระบบลม ในเรื่องการควบคุมรถถ้าขับรถเกียร์ออโต้เป็นก็สามารถขับได้ แต่ว่าความยากอยู่ที่การกะระยะ เพราะว่าตัวรถเมล์นี้จะยาวถึง 11 เมตรเลยนะครับ ตัวพวงมาลัยใหญ่กว่ารถปกติ แล้วก็มีน้ำหนักที่เบา แต่ว่าจะมีระยะฟรีที่ค่อนข้างเยอะ สมรรถนะการออกตัวเรียกว่าออกตัวได้ไวไม่แพ้รถเล็กเลยนะครับ ไวแบบประมาณรถกระบะรถตู้เครื่องดีเซล แล้วก็เวลาถอนคันเร่งก็จะมีการหน่วงคืนพลังงาน แล้วก็ช่วยเบรกด้วยนะครับ โดยที่ไม่ต้องแตะแป้นเบรก โดยในการขับบนท้องถนนจริงเราก็จะใช้การถอนคันเร่งมากกว่าการเบรก เพราะว่าการเบรกบางทีเรามองไม่เห็นรถข้างหลังแล้วอาจจะทำให้รถข้างหลังจิ้มตูดเราได้ เวลาจะจอดรับคนข้างทางก็ต้องฝึกกันหน่อยในการที่จะใช้แป้นเบรก เพราะในการฝึกครั้งนี้เราจะใช้ฝึกการถอนคันเร่ง แล้วก็เหยียบเบรกเมื่อตอนที่ความเร็วตกลงมาถึงประมาณ 20 จนรถหยุดนิ่งนะครับ ในการขับปกติเราก็จะเกาะเส้นถนนด้านขวาเป็นหลักเพื่อไม่ให้เบียดทางด้านซ้ายจนเกินไป แต่ในการเข้าโค้งเราจะเกาะเส้นซ้ายเป็นหลักเพื่อที่ไม่ให้กินเลนทางด้านขวา ช่วงล่างเป็นแบบถุงลมก็จะเป็น feel แบบนุ่มๆโค้งๆแต่ว่าก็จะมีตึงตังอยู่บ้างเวลาเจอทางขรุขระและถ้าใช้ความเร็วเกิน 70 ก็จะมีความโคลงโยนมากขึ้น แต่ว่าในการขับปกติเราก็จะขับที่ไม่เกิน 60-70 ครับ ถ้าใครสนใจอยากลองขับหรืออยากเรียนขับรถเมล์ไฟฟ้าก็ติดต่อตามเบอร์ท้ายรถนี้ได้เลยนะครับ